ตอนนี้เรามาถึงยุคที่ เอ ไอ อยู่ในทุกอย่างแม้แต่ไดร์เป่าผมครับ นี่คือ GAABOR ไดร์มินิ เอ ไอ gen ผมสวย ด้านในเขามี Temp เอ ไอ Intelligent Chip พร้อม Dual Sensor Tech ที่สามารถตรวจจับได้ทั้งระยะห่างจากหนังศีรษะ และความชื้นของเส้นผม จากนั้น เอ ไอ จะวิเคราะห์และปรับอุณหภูมิของลมให้คงที่ที่ ห้าสิบ องศา ช่วยป้องกันผมเสียและหนังศีรษะแห้งไหม้ได้อย่างชาญฉลาดครับ แล้วไดร์ตัวนี้ปล่อยประจุไอออนลบ หกร้อยห้าสิบ ล้านตัว มันจะช่วยลดการชี้ฟูของเส้นผมครับ ตัวไดร์น้ำหนักเบานะครับแค่ สองร้อยเจ็ดสิบ กรัม น้ำหนักเบาแล้วก็ขนาดเล็กกว่าขวดน้ำเหมาะสำหรับพกพาไปเที่ยวมากๆเลยครับ แล้วเห็นเล็กๆแบบนี้นะครับ ลมของเขาแรงแบบไดร์ไซส์ใหญ่เลย เป่าของปลิวได้แบบนี้เลยครับ ส่วนโหมดการใช้งานมีให้เลือกถึง สิบ แบบนะครับ สามารถปรับความแรงของลมได้ทั้งหมด สอง ระดับ และยังปรับอุณหภูมิได้อีกทั้งหมด ห้า แบบ อีกอย่างนะครับ ตัวไดร์ยังมีตะข่ายกรองฝุ่น ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร พร้อมฝาครอบแม่เหล็ก ช่วยป้องกันไม่ให้ผมโดนดูดเข้าไดร์ ถ้าใครที่เบื่อไดร์ธรรมดา อยากได้ไดร์ที่เป่าแล้วถนอมเส้นผมของเราด้วย ไดร์ของ GAABOR ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีเลยครับ ใครสนใจนะครับ สามารถกดเช็ครายละเอียดราคาและโปรโมชั่นได้ที่ตะกร้ามุมซ้ายล่างนะครับ